นี่ ทางทางขึ้นสวนของลุงนะครับ อีกมุมหนึ่ง มุมนี้แกปลูกดอกไม้ เหมือนจะเป็นซุ้มดอกไม้นะครับ ทางขึ้นสวนนะครับ เป็นดอกอหย่างเนาะประเทศทุกคน ใครรู้มั้งครับว่าเป็นดอกอะไรครับ สวยมากเลยนะครับ นี่คือ นี่ อืม สวยนะครับ บรรยากาศดีมากเลย แกปรับภูมิทัศน์ทำถนนขึ้นสวนนะครับ
ฝนนี่
ไอ้
มีอยู่เช้าๆอืม
ปลายฝนต้นหนาวเนาะ นี่นะครับดู
เพราะ อากาศทางเฮามันมันสิบ่ เย็นต่อทางก่อทางเหนือเท่าใดเวลามันนั่น
อืม นี่คือรอยต่อของ จังหวัดเลยกับบึงกาฬ เอ๊ะ จังหวัดเลยกับอุดรครับ อุดรเนี่ยอำเภออย่างก็คือสุวรรณคูหา กับ
หนองบัวลำภู
อ๋อ
อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำภู
ต่อกับอำเภอนาด้วงจังหวัดเลย เป็นรอยต่อ
ถ้า ถ้าอุดรต้องเป็นน้ำโสมทัดกันไปจังหน่อย
อ๋อ
สาม สาม สามจังหวัด